ทุกคนน่ะอยากมีหมดแหละ Signature Menu บางทีมัน
ใช่
อืม
เริ่มยากนะคะ จะมา develop Signature Menu อีกเนี่ยเริ่มยังไงดี แล้วมันจำเป็นไหมคะที่ทุกร้านเนี่ยจะต้องมี เคยใช้แต่นมตัวนี้เนี่ยมาตลอดแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าวันหนึ่งอยากจะทำ Signature Drink อ่ะจะแนะนำเป็นตัวไหนดี
ครับ
คนเพิ่งเริ่มต้นยังไม่มี Signature Menu เลย มีข้อควรจำอะไรบ้าง เปิดคาเฟ่แล้วอยากจะมี Signature Menu เป็นของตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนดี แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจำเป็นหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะคะ InsightACup by CPMeiji มีคำตอบแน่นอนค่ะ ใน episode ที่มีชื่อว่า Signature Menu ค่ะ
แน่นอนค่ะว่า Signature Menu เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับคาเฟ่ของคุณในการที่จะเพิ่มยอดขาย แต่ถ้าหากว่าคุณยังหาทิศทางในการเริ่มต้นกับเมนูพิเศษพิเศษของคุณยังไม่ได้ วันนี้พี่หมูแห่ง Bottomless และพี่แพดดี้จาก Simple Coffee Simple Life จะมาแชร์เทคนิคและเคล็ดลับที่เรียกได้ว่าดูจบ รับรองคุณจะได้ Signature Menu ให้กับคาเฟ่ของคุณแน่นอนค่ะ
โอ้น่ารักมาก2เมนูเลย
ครับ
เป็นเมนูพิเศษของที่นี่หรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ signature drink ของเราเลยครับ
มีอะไรบ้างอะคะ
ครับตัวนี้เป็นยูสุ crème brûlée ลาเต้ครับ puree ยูสุครับ ใส่กับครีมกับนมครับแล้วก็ shake เข้าด้วยกันก็ช็อตเอสเปรสโซ่ทุกที่เราจะเคยกินแค่กาแฟ กับนมแต่คราวนี้เป็นกาแฟนมแล้วก็ผลไม้ด้วยครับ
กับยู ไอ้ข้างบนนี่คืออะไรคะ
คาราเมลครับเราเอาน้ำตาลไปเผาบนเลมอน เพื่อให้ได้ความแบบว่าสดชื่นของน้ำตาลใช่
ได้กลิ่นของเลมอน
ดื่มแล้วก็เคาะน้ำตาลลงไปครับ
ขอลองนะคะ
ใช่
เอาเลยนะคะ
ครับ อ่า
นี่ โอ้สวยงามแล้วมันจับเขาใส่ลงไปเนาะ
ใช่ แล้วเราก็กดลงไปเลยใช่ครับ
โอเค มันเป็นเหมือนมีกิจกรรมเนาะให้
ครับ ใช่นิดหนึ่งครับ
คน หอมนะเลมอนใช่ไหมคะเลมอน
เลมอนคาราเมลเป็นเลมอน
แล้วข้างล่างเนี่ยมันมีความแบบ
ข้างล่างเป็นยูสุ
มันไปด้วยกันกำลังดีค่ะไม่มีอะไรโดดจากอะไรนะ
ครับ ครับผม ใช่ใช่กลม
อันนี้ตัวแรกค่ะ อีกตัวหนึ่งพี่บัดดี้ทายสิคะว่าอะไร
เจลลี่กาแฟด้านล่าง
ๆครับ อ่า ตรงกลางก็เป็นนมที่เราผสมขึ้นมาใหม่
นม แล้วก็คาราเมลซอสด้านบน
ให้ texture creamy ข้างบนก็เป็นคาราเมลซอส
อันนี้ต้องกินยังไงคะพี่หมู
ก็กินได้เลยครับหรือจะคนก่อนแล้วค่อยกินก็ได้แต่เราสามารถดื่มได้เลย
คนก่อนแล้วค่อย เจลลี่มีรสชาติกาแฟที่ชัดเจน
ครับ
ส่วนตัวนมจะมีรสคาราเมล
ใช่
เวลากินด้วยกันก็รู้สึกไม่ได้กาแฟไม่ได้โดดเด่นมากจนเกินไปก็คือเหมือนทานขนมเลย
ครับ ใช่
อันนี้ฟ้าว่าน่าสนใจมากนะคะ แล้วที่ Simple Life Simple Coffee อะค่ะ
ครับ ครับ
เราเห็นว่าของพี่หมูเป็น coffee jelly แล้วก็เป็นนมอยู่ด้านบนเราเลยคิดว่าไม่ได้เราต้องทำสลับ
<laughs>
เราเอานมมาทำเป็นเจลลี่แล้วก็ top ด้วยกาแฟด้านบน
อย่างนี้แปลว่า Signature Menu เนี่ยมันไม่มีคำว่าถูกหรือผิดเนาะ
ใช่ไม่ถูกผิดแต่ขอให้อร่อย
แล้วมันจำเป็นไหมคะที่ทุกร้านเนี่ย จะต้องมี
มีแล้วจะได้แสดงตัวตนของร้านนะครับ แสดงวิธีคิดแสดงแนวคิดของร้าน
ถ้าเราอยากกินเครื่องดื่มอันเนี้ยเราจะไปกินที่นี่ได้แค่ที่เดียว
อย่างนี้แปลว่าการมี
ครับ
Signature Drink จำเป็น
จำเป็นค่ะ
กับทุกร้าน
ใช่ค่ะ ช่วยให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ตลอดเวลา
เป็นการ marketing ร้านนะครับ มันเป็นภาพจำของลูกค้าว่าแก้วเนี้ยคือร้านเราครับ
ฟังแบบนี้ฝ้ายว่าทุกคนน่ะที่ไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่ก็แล้วแต่
ครับ
อยากมีหมดแหละ Signature Menu บางทีมัน
ใช่
อืม
เริ่มยากนะคะ แค่ Classic Menu เนี่ยทำให้มันถูกทำให้มัน
ค่ะ
อ่าครับ
เป๊ะเนี่ยก็ยากแล้ว
ใช่ครับ
จะมา develop Signature Menu อีกเนี่ยเริ่มยังไงดี
เราต้องวาง concept ก่อนว่าเราจะทำอะไรกับ signature เรามองภาพกาแฟก่อน ว่ากาแฟ base มีรสชาติอะไร เรา boost เขาขึ้นมา กาแฟเราเป็นถั่ว เราอยากได้ความเป็นถั่วให้มันชัดกว่าเดิม เราก็ add ความเป็นถั่วเข้าไป หรืออย่างตัวนี้ครับ เราอยากได้ความเป็น fruity เข้าไปในกาแฟที่ไม่ได้ fruity ด้วยนะ ก็สามารถเพิ่มสิ่งที่เขามี หรือเพิ่มสิ่งที่เขาขาด
เริ่มต้นจากเมล็ดที่เรามีหรือที่เราอยากจะไฮไลท์
ใช่ ครับ
และสามารถไปได้สองทางเป็นการไฮไลท์หรือว่าเพิ่มในส่วนที่เขาขาด
ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วพี่แพดดี้อะค่ะ
ของแพทคือหนึ่งเราต้องการที่จะชูอะไร เราโดดเด่นเรื่องอะไร อย่างเช่นเราเป็นร้านกาแฟ แน่นอนอยู่แล้ว signature drink ของพวกเราทุกคนก็คือจะต้องมีกาแฟเป็นหลัก อันที่สองเลยก็คือ ingredient ของคุณมีอะไร อย่างเช่นแบบจังหวัดของคุณแบบมีมะพร้าวเยอะ เอามะพร้าวมาใช
โอ้อันนี้น่าสนุก้ค่ะ
มีน้ำตาลโตนด มีส้มจี๊ด คือ ingredient ที่คุณสามารถหาได้ง่าย แล้วก็คนอื่นไม่มีอย่างเงี้ย คุณก็สามารถเอามาปรับเป็น signature drink ได้ เวลาทำออกมาเนี่ยมันมีความคิดสร้างสรรค์มากขนาดไหน มันว้าวไหม มันทำได้จริงหรือเปล่า ทำเสิร์ฟได้ตลอดไหม บางคนคิด signature drink แบบโอ้โห ยากมากเลย สรุปแล้วก็คือขายไม่ได้จริง
โอ้แสดงว่าฝั่งพี่แพดดี้บอกว่าใช้ความคิดสร้างสรรค์เนาะทดลองอยู่เสมอๆเนาะข้อต่อมาเนี่ยสำคัญเหมือนกันพี่แพดดี้บอกว่าลองใช้วัตถุดิบแถวบ้านมันก็จะกลายเป็นเหมือน
ครับ ครับ
signature ของจริงแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยค่ะอันนี้สำคัญมาก
ครับ
ทำเสิร์ฟจริงได้
ทำจริงได้ไหมใช่ไหม
ใช่
ไหม
ทำซะสวยเลยพอถึงเวลาลูกค้ามา10 คนได้10รสเลยอร่อย
ครับ ยาก ใช่
ใช่
ไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ครับ <laughs>
ก็ไม่เอาใช่ไหมคะ
ใช่
ที่มาของ signature drink สักแก้วหนึ่งเนี่ยมันมีที่มากันได้หลายแบบเนอะจะออกแบบพี่หมูเริ่มจากอะไรนะคะ
อืม
จากความชอบก่อน
อ๋อชอบกินอะไร
ใช่
อยากได้รสแบบไหน
ใช่
แล้วพี่แพดดี้อะคะ
ของแพทก็คือดูว่าในร้านเรามีอะไรพิเศษอะค่ะ แพทมีน้องหมาอยู่ตัวหนึ่งเป็นน้องหมาดัชชุน
อ๋อ
สีเขาจะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตแล้วก็มีด่างๆแต้มๆนิดนึง แพทก็นั่งดูเขาแล้วก็เอามาทำเป็นกาแฟแก้วหนึ่งดีกว่า
ทำจริง
เราก็ทำกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็สีออกมาให้เหมือนน้องมากที่สุดเท่าที่จะเหมือนได้ พอเราเสิร์ฟออกไปอะลูกค้าว้าวไหม ทุกคนก็จะหยิบแก้วแล้วก็พยายามไปถ่ายรูปกับน้องหมาให้ได้มากที่สุด
โอ้อย่างนี้แรงบันดาลใจมันก็เกิดขึ้นได้หลากหลายเลยเนอะที่มัน
ใช่ค่ะ
ครับ
จะนำมาสู่ไอเดียการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้
ครับ
ใช่ค่ะ หลาย ๆ ครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวเราก็ได้กิน signature drink ของหลาย ๆ ร้านอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มดูแล้วอุ๊ยหน้าตาเป็นยังไงเขามีวิธีการแบบไหน
ครับ
เวลาเรากินเข้าไปเราได้รสชาติแบบไหน และทำไมเขาถึงเสิร์ฟรสชาติแบบนี้
บางตัวที่ว้าวมากเราก็จำ
อืม
เพราะว่าเราอยากรู้ว่าถ้าเกิดผ่านมือเราแล้วรสชาติจะ ดีกว่าเดิมหรือเท่าเขาได้ไหมอะไรเงี้ย
แล้วมือใหม่หลายๆคนบอกว่ามีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับการคิดเมนู Signature Drink
เราต้องเข้าใจ method ของการ ผสมเครื่องดื่มอะครับฝั่งกาแฟ ปกติเราก็จะคนอย่างเดียวเราก็ต้องเรียนรู้วิธีอื่นว่า shake แล้วจะเป็นยังไงเครื่องปั่นแต่ละรูปแบบให้ texture ออกมาแบบไหนเนี่ยถ้าเกิดเขาเคยลองมาหมดเวลาเขาจะใส่ไอเดียเข้าไปใน
ใช่
signature drink มันก็จะง่าย
ใช่
ดังนั้นแปลว่าเราอาจจะต้องเรียนรู้เยอะ
ใช่ค่ะมันไม่มีทางที่ทำครั้งเดียวแล้วมันจะสำเร็จเลยความว้าวก็คืออยู่ที่ว่าพอมาอยู่ตรงหน้าเราแล้วอ่ะมันไม่ธรรมดา
ใช่ ใช่ทำเยอะๆ ครับ ครับ
ๆมันเป็นครั้งแรกที่ฝ้ายกินเมนูนี้เหมือนกันเนาะ
ครับ
ก็คือ พูดตรงๆว่ามันก็แบบมันว้าวมาก
ครับ
ดังนั้นแก้วนี้คือ win แล้วสำหรับพี่หมูแล้วก็สุดท้ายเลยของสุดท้ายก็คือ
ใช่
taste คุณจะอยากกินแก้วนี้อีกไหม
โอ้ อยาก
ครับ
โอเค
<laughs> อย่างหนึ่งที่ฝ้ายเห็นพี่หมูพี่แพดดี้ใช้ที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยในสองตัวนี้เลยมีเหมือนกันคือนมเลยไหมคะ
ครับ ครับ คือนมใช่ครับ
อันนี้เราเอามาเล่นเยอะไหมคะเวลาจะคิด signature drink
Sig drink ที่เป็นนมอ่ะจะโดนข้อจำกัดด้วยความเป็นนมทำให้เขาออกไปเล่นอะไรเยอะไม่ค่อยได้แต่ก็มีวิธีการคิดอยู่ใช่
วิธี
ใช่โลกแห่งความเป็นจริงที่เราขายลูกค้า
ครับ
อืม
จริงๆอ่ะ
ครับ
อืม
ทุกคนจะชอบเครื่องดื่มเย็นและชอบเครื่องดื่มที่เป็นนม
ใช่ body มันไม่
เพราะว่าทานง่ายกว่า
ใช่ทานง่ายกว่า
ดังนั้นเวลาที่พวกเราทำ
ใช่
signature drink เนี่ยเราก็จะมองว่านมจะเป็นอะไรที่ขายได้
ครับเราจะพยายามใส่ลงไปแต่ทำไงก็ได้ให้เขา
อันนี้นะ
ว้าวให้ได้
ใช่ค่ะ
สมมติฝ้ายมีร้านเนาะแล้วฝ้ายก็เปิดร้านเคยใช้แต่เมนูนมตัวนี้น่ะมาตลอดแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าวันหนึ่งอยากจะทำ signature drink อ่ะถ้าฝ้าย
ครับ
ลองไอตัวเก่าไม่ได้สักที
อืม
ครับ
<laughs> เปิดโอกาสลองตัวใหม่ดูจะแนะนำเป็นตัวไหนดีถ้าอยากจะเริ่มต้นเมนู
ครับ
signature drink สักตัว
ครับผมจะมีโฟมเย็นที่แบบ อร่อยมากๆอ่ะทำโดย เมจิบาริต้ามิลคือด้วยวิธีการเนี้ยเราทำมากับนมทุกตัวแล้ว ทำไม่ขึ้นมีเมจิบาริต้ามิลอะที่ทำแล้วรอด
ถ้าอย่างนั้นใครที่ทำโฟมนมไม่ขึ้นก็อาจจะลองเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ดู
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นพี่แพดดี้ ลองแบบว่าอยากให้คนอื่นลองตัวไหนดู
แพทอาจจะชอบใช้นมแบบแปลกๆที่มีอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วอย่างแบบเมจิที่เป็นสูตรเวย์โปรตีนอย่างเงี้ยแพทก็เอามาทำเป็น signature drink
โอ้อันนี้แปลว่ามันก็เป็นเหมือนไฮไลท์ของร้านเนาะ
ครับ ครับ
เราก็จะชวนเพื่อนที่ชอบออกกำลังกายด้วยกันมาร้านนี้แหละ
ใช่ค่ะ
ครับ
หรือเราก็จะชวนเพื่อนที่ชอบอะไรแบบสดชื่นหรือมีเทคนิคแปลกๆใหม่ๆมา
อ่า
ที่นี่
ครับ
โอ้มันก็น่าสนุกดีนะคะถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปง่ายๆสั้นๆเป็นข้อๆกันดีกว่าว่าสำหรับคนเพิ่งเริ่มต้นยังไม่มี
ใช่
signature menu เลยมีข้อควรจำอะไรบ้าง
จะเริ่มต้นทำ signature ต้องดูก่อนว่า เราเข้าใจวัตถุดิบไหมว่าเขาเข้ากันได้หรือเข้ากันไม่ได้
กลับมาเรื่องเดิมเลยนะเรื่องสำคัญ
ฉะนั้นเวลาเราใส่อะก็ต้องดูว่าตัวไหนที่เราจะเอาให้เขาเป็นตัวนำตัวไหนที่จะเป็นตัวตาม แล้วตัวไหนที่เป็นตัวเชื่อม
อาจจะเป็น basic เมนูธรรมดา แต่ว่าเมื่อเรากินเข้าไปแล้วเฮ้ยรสชาติแบบนี้เราไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีรูปร่างหน้าตาที่พลิกแพลงพิสดารอะไรเลยอย่างนั้นก็ได้ค่ะในเรื่องของ
ครับ
taste
ค่ะเราเห็นความเป็นไปได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ความสนุกไม่ว่าจะผ่านการนำเสนอเนาะหน้าตาเขาเป็นยังไง หรือว่าผ่านทางรสชาติ
ใช่ค่ะ
ครับ
หรือจะทั้งสองอย่างก็ได้แต่สุดท้ายอย่าลืมว่าเราอยากสื่อสารอะไรกับลูกค้าผ่านแก้วนี้
ครับ พอเราคิด signature มาตัวหนึ่งแล้วเราคิดรูปแบบในการเสิร์ฟคิดทุกอย่างออกมาถ้าเป็นตัวตนของเราจริงๆที่เราไม่ได้ก๊อปใครมาอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นตัวเราที่ลูกค้าถ่ายลงไป แล้วเมื่อไหร่คนเห็นแก้วเนี้ยจะคิดถึงเรา
นี่แหละคือจุดมุ่งหมายปลายทางที่อยากจะให้มันเกิดขึ้น
ใช่
แต่ว่า 2อย่างนะทุกคนเราจะยังสนุก
ครับ
อยู่กับการทำงานเนาะเพราะเรามี
ครับ
signature drink ที่เราชอบ แล้วก็ได้คิดอะไรใหม่ๆเสมอ และขณะเดียวกันเรายังสามารถสื่อสารตัวตนของเราผ่านแต่ละแก้วออก่ไป
ครับ ใช
เมื่อเราเข้าใจมันจริงๆ
ใช่ครับ
และลูกค้าก็จะจำเราได้ โดยที่อาจจะไม่ต้องจ่ายเงินค่าโฆษณาเลยด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ใช่
เนาะฟังมาขนาดนี้เนี่ยฝ้ายมั่นใจว่าทุกคนอยากจะดู signature drink ของทั้งสองท่านแล้วนะคะ ทั้งพี่หมูแล้วก็พี่แพดดี้ไปกันไหมคะ
ครับผม
ในช่วง A Taste ค่ะ
และสำหรับ A Test ใน episode นี้ พี่หมูและพี่แพดดี้จะมาเผยสูตรเด็ด Signature Coffee ของแต่ละคน ทั้งเทคนิคขั้นตอนในแบบ Step by Step กันเลยทีเดียวค่ะ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆบาริสต้าทุกคนนำไปต่อยอดให้กับเมนูพิเศษพิเศษของคุณค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าพี่ๆทั้งสองจะมา A Test กันในเมนูไหนกันบ้าง
ช่วง A Taste มาแล้วนะคะ พี่หมูพี่แพดดี้คะเมนู signature ของร้านพี่ๆที่จะนำเสนอในวันนี้คืออะไรคะ
ครับของผมนะครับผมก็ คิดขึ้นมาใหม่เลย สดๆเลยว่าเราอยากใช้เหมือนอาหารเช้าเรากิน base ที่มันเป็นนมทั่วไปจนเราเบื่อแล้วสามารถเอานมอ่ะไป infuse ก่อนได้เพื่อเอากลิ่นลงไปอยู่ในนม แล้วค่อยเอานมมาประกอบร่างต่อได้ก่อน
เอาไปแช่กับฝักวานิลาสดก็ได้
ได้เหมือนกัน
เราก็จะได้เป็นนมวานิลาแบบเพียวจริงๆ
นมวานิลาเหมือนกัน
สตรอเบอรี่ได้ไหมคะ
สัก คือส่วนใหญ่เรา infuse กับของที่แห้งๆ
อ๋อ
ถ้าเกิดเป็นผลไม้สดเนี่ยเขามีน้ำด้วยเดี๋ยวนมเสีย
อันนั้นคือหนึ่งแล้วของพี่แพดดี้อะคะแรงบันดาลใจ
ของแพทจะเป็นน้องหมาที่อยู่ในร้านทุกๆวัน ลูกค้าหลายๆคนก็จะเข้ามาที่ร้านแล้วก็อุ๊ยติดใจรักน้องเอ็นดูน้อง ถ้าเราสามารถนำเขาเนี่ยมาแปลงสร้างเครื่องดื่มให้กับเขาเป็นสำหรับเขาแล้วก็ลูกค้าสามารถทานได้ที่เราคนเดียวอย่างเงี้ยก็จะเป็นการแบบดึงดูดเขามาด้วยใช
สุดยอดเลย่ค่ะ
ครับ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการทำกันนะคะ เริ่มต้นจากท่านไหนก่อนดีคะ
ครับแพดดี้ก่อนเลย
Ingredient ที่ใช้ในเครื่องดื่มตัวนี้ก็จะมีนูเทลล่าช็อกโกแลตเป็นการตกแต่งแก้วค่ะ คาราเมลซอสที่กวนเองช็อตกาแฟ นม สูตร lactose free
อุ้ยอร่อยมาก ความหวานเนี่ยอยู่ในกำลังดีแล้วมันปิดท้ายด้วยความคาราเมลหอม
ใช่ค่ะ
หอมแบบเป็นเอกลักษณ์แต่ว่ามันมีช็อกโกแลตมันมีตัวอะไรนะ
นูเทลล่าช็อกโกแลตนูเทลล่าด้วยค่ะเมื่อกินไปนานๆนูเทลล่าก็จะเริ่มละลายแล้วก็จะค่อยคายรสที่เป็น
พอดี มันมีความเข้มของเขาขึ้นมา
นูเทลล่าออกมา
มันเหมือนถั่วๆนิดนึงอ่ะไม่รู้ทำไม
จากช็อตกาแฟด้วยค่ะ
อ่า
ดังนั้นก็คือ balance ระหว่างกาแฟด้วยนมด้วยแล้วก็ingredient อื่นๆด้วย
มันเหมือนกินขนม
ใช้นมเป็นนม full fat เป็นเมจิโก infuse กับซีเรียลกาแฟเราก็ใช้เป็นบราซิลคั่วเป็น medium to dark ใช้ peanut butter แล้วก็ simple syrup แค่นี้เองเติมเกลือนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราเอามา shake รวมกัน
ในเมื่อใหม่ขนาดนี้ยังไม่มีชื่อเลย
ครับ
ฝ้ายว่าให้คุณผู้ชมคิดดีกว่า
ได้
ได้ไหมคะคอมเมนต์มาหน่อยเพราะอยาก
คอมเมนต์ลงมาด้านล่าง
ครับ ลุ้น
อร่อยมากอันนี้นะว่าถั่วแล้วนะ
ลุ้นลุ้น
ครับ
พอเจออันนี้คือถั่วแบบถั่ว
อันนี้ถั่วกว่า
of course peanut butter
<laughs> ใช
peanut butter เข้าไป
่
เพราะมันมีเนยถั่วทุกคนแล้วไอตัวไอนมซีเรียลอะค่ะ
ใช่ครับ ครับ
โอ้โห แปลกดี
จะมีความแบบว่าซีเรียลอะครับ
ใช่มันคือความอาหารเช้า ในคนในเรื่องของเหลว
<laughs> ครับ
อุ้ยอร่อยมากสองอันนี้คือ
ได้เลยครับ
แปลกพิเศษ
ครับ
แล้วอยากทานอีกด้วยนะอันนี้แฟว่าน่าจะเป็น key point เลยไหมคะ
ใช
ใช่ใช่ทำให้กินแล้วอยากกินอีกกินได้
่
ว้าวว้าวอ
ทุกวัน
ใช
ย่างเดียวไม่พ่อ
ใช่
มัน
ถ้าคุณอยากกินเมนูนี้คุณต้องมาหาเราเท่านั้น
ประเด็นหนึ่งที่แฟว่าสำคัญมากเลยค่ะทุกคนคือเรื่องของวิธีการเล่นกับนมด้วย
ครับ ครับ
ใช
เพราะมันไม่ได้ทำได้แค่ทางเดียวเนาะ
่
ครับก็ต้องดูวัตถุดิบของเราเป็นหลักก่อน ว่าเราจะใช้ตัวไหนเป็นหลัก ถ้าเกิดเราต้องการตัวที่จะไปสู้กับวัตถุดิบเราจริงๆก็ต้องใช้ตัวที่แบบไขมันเยอะๆจริงๆ
อันนี้วิธีเลือกนม
ใช่ถ้าวัตถุดิบของเราแบบว่าเบาๆ light ๆเราก็ใช้นมที่ไม่ต้องแบบ
ฟุ้งๆ
ใช่
ไขมันหนักมากก็ได้
ใช่อย่างของแพท ingredient อื่นจะเป็นตัวที่หนักนูเทลล่าก็หนักคาราเมลซอสที่กวนเองเราก็กวนให้มีน้ำหนักที่หนักแน่น
ครับ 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 ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะใช้นมที่มีไขมันที่น้อยลงหน่อยเพื่อที่จะช่วย
ครับ
balance เขาให้เขาดื่มง่ายขึ้น
ดังนั้นไปลองเล่นดู
ใช่ครับ
ไปลองเล่นกันดูนะคะกับเริ่มต้นจากแรงบันดาลใจเลือกวัตถุดิบ
ครับ
3แบบเนาะตัวนำตัวรองตัว
ครับตัวประสานครับ
ผสาน แล้วหลังจากนั้นมาเลือกวิธี
เรื่อง method ที่เหมาะกับ ingredient ครับ
ถ้าหนักแล้วเอาแม้ตอนที่ทำให้มันเบา
ทำให้มันเบาขึ้น
แต่ถ้ามันเบาทำให้มันครีมมี่ขึ้น
ทำให้มัน creamy
ใช่ค่ะ
โอ้ย
ใช่
เรียนรู้เยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ให้กันแบบไม่กักเลยนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าใครก็ตามที่อยากจะพัฒนาสูตรเนาะ
ครับ
Signature Drink
ครับผม
ของตัวเองคาเฟ่เราร้านเราวันนี้ได้เคล็ดลับเทคนิคไปแบบไม่กักจากพี่ๆทั้งสองคนแน่นอน
ครับ
ใครเอาไปทำแล้วเป็นยังไงบ้างได้ Signature Drink ใหม่ๆ แบบไหนอย่างไรบ้างเนี่ย คอมเมนต์บอกได้ไหมคะ แล้วก็อย่าลืมตรงชื่อด้วยนะ <laughs> ยังค้างกันอยู่เดี๋ยวพี่หมูมาทวง อันนี้สำคัญมากๆนะคะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครก็ตามที่ให้ความสนใจเรื่องของเทรนด์กาแฟ
ครับ
เพราะมันมาจากความชอบของคนเนี่ยแหละเนาะเราจะมาคุยกันใน episode หน้า
ครับ
โอเคนะคะ นัดกันแล้วนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเจอกันใน episode หน้า เราสามคนลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ไปร้านไหนเนี่ยเจอเมนูที่ไม่ซ้ำกันชื่อแปลกๆเต็มไปหมดเลยค่ะ เทรนด์ต่างๆ แบบนี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากตรงไหนอะคะพี่ๆค่ะจำเป็นแค่ไหนที่ทุกร้านควรจะทำเป็นคะสำหรับเมนูนี้